ครับสวัสดีครับผมอาจารย์หมอบุญชิตนะครับผมเห็นข้างหน้านะครับ นี่ก็คือต้นกำลังพญาเสือโคร่งนะครับ หลายท่านก็ถามผมครับผม ครับที่ซื้อจากผมไปให้เราซื้อเสานะครับ เสาต้นนี้จะอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับ สองเมตรให้ท่านไปซื้อสองเมตรห้าสิบมีขายครับที่โกบอนนะครับ ครับเป็นเสา ครับ ไปซื้อเสามาแล้วก็ฝังครับ ต้นละร้อยกว่าบาทสองร้อยประมาณนี้ผมแล้วก็เหล็กครับผม ทำเป็นซุ้มให้เขานะครับอันนี้ของผมมันหักกิ่งตรงนี้นะครับกำลังแตกยอดครับ อันนี้กำลังพญาเสือโคร่งครับ ขอให้เราทำซุ้มอย่างนี้นะครับผม ครับ เพราะว่าเขาจะพาดไว้ข้างบนครับ เขาจะเลื้อยพาดพาดบนเหล็กนี้ครับผม ครับ ไม่ครับกิ่งของเขาครับผม ครับเดี๋ยวนะครับย้อนแสงครับผม นี่ครับผม ครับ เขาจะพาดบนเหล็กนะครับ กับมันไม่ใช่เป็นไม้ยืนต้นนะครับเป็นแบบพาดพันอาศัยไม้อื่นนะครับผม นี่ให้เราทำเป็นโครงเหล็กขึ้นนะครับ ครับ กำลังพญาเสือโคร่งหลายท่านแล้วที่ซื้อจากผมไปปลูกแล้ว ไม่ ไม่เคยทำนะครับคือไม่มีประสบการณ์ครับผม ครับ ก็ให้ท่านทำเป็นโครงเหล็กนี้นะครับ ครับนี่ครับเดี๋ยวให้ดูไกลๆครับผมนี่ ครับ ถ้าเอาไม้ได้ไม่ได้ครับแต่มันจะหักครับผม เวลาหักแล้วก็เขามากองกับพื้นครับผมก็มันรกเราก็ได้ตัดทิ้งผมแนะนำให้เสาปูนนะครับ อันนี้สองเมตรต้นร้อยยี่สิบบาท ผมไปดูวันนั้นสองเมตรห้าสิบต้นร้อยแปดสิบครับผม ถ้าสองเมตรห้าสิบจะพอดีฝังลงห้าสิบเซนเหลือสองเมตรครับผม เราจะเอาโต๊ะอะไรตั้งข้างล่างเป็นร่มเขาได้ผมนี่ครับผมได้ร่มด้วยครับผม นี่คือกำลังพญาเสือโคร่งนะครับดูให้ดูใบของเขาครับ นี่ครับผม ใบอ่อนนี้ครับเอาไปแกงอ่อมได้นะครับจาก สามรสครับขมขมหวานชุ่มคอนะครับหรือไปกินกับน้ำพริกได้กับส้มตำกับอะไรได้นะครับนี่ครับผม วิธีการตัดอย่าท่านอย่าไปตัดลำต้นอย่างนี้นะครับจะตายครับผมนี่กิ่งใช่ไหมครับกิ่ง ครับนี่กิ่งเขาครับใช้กรรไกรตัดกิ่งครับตัดตัดเอาก้านใบนะครับตัดก้านใบอย่าไปตัดลำไม้อย่างนี้นะครับผมตัดนี้ไม่ได้ตายทันทีครับผมครับตายครับ ให้ท่านตัดเอาเฉพาะกิ่งใบ ครับกิ่งใบแล้วก็กิ่งเล็กๆนี่กิ่งตัวใหญ่อย่าไปตัดกิ่งเล็กอย่างนี้ได้ครับผม ได้ แต่ไม่แนะนำให้ตัดเพราะว่าเขาจะตายผมเคยทดลองมาหมดแล้วนี่กิ่งใบให้ท่านตัดเอากิ่งใบผมก้านใบให้ตัดก้านใบครับสมมติให้ตัดก้านใบครับเพราะผมเคยทำมาตายไม่รู้กี่ต้นแล้วที่ผมทำมานี่ผมกำลังขึ้นสูงครับ ครับให้ท่านทำเป็นซุ้มนะครับผม ครับทำเป็นซุ้ม ครับนี่นะครับ หมดไม่เท่าไหร่เลยครับผม นี่ เสาปูนมาใส่เหล็กตั้งบนหัวก็เชื่อมเหล็กจบเลยครับผม นี่นะครับนี่กำลังจะขึ้นครับผมนี่เพิ่งปลูกมาโอเคนะครับหลายท่านก็มาถามผมครับผมผมเลยถ่ายคลิปให้ดูครับผม ครับนี่ครับผม โอเคครับผมหมอบุญชิตยาดีนะครับผมนี่คือการ ปลูกกำลังพญาเสือโคร่งครับขอบคุณครับสวัสดีครับ